สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ ธันวานะครับ สิบ ธันวาผมพามาดูรถไม่เกินแสนหนึ่งอีกแล้วครับผม ก็ตามเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ก็เอารถราคาดีๆมาให้ดูกันครับ มาไม่เสียเวลาคันแรกเลยดีกว่า คันแรกเป็น Toyota Corolla นะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ปี สองพัน นะครับ คันนี้มาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ครับผม ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็สภาพรถนะครับ เดี๋ยวผมไปช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูด้วยกัน ผมก็จะดูไปด้วยนะครับ ก็สภาพรถก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้นะ อ่ะ ดูตรงล้อตรงแม็กก็สวยๆ อันนี้ก็ไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ ถือว่าใหม่อยู่ ทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้ อ่า ดูรูปช้าๆกัน ผมไปไม่เร็วมากเนาะ เพื่อนๆได้เออ เผื่อใครจะดูตรงไหนได้ตั้งตั้งใจดู อืม นี่ครับ ไฟ ไฟคล้ายอัลติสนะ ตัวนี้ ไฟคล้ายอัลติสโฉมแบบยังไม่เก่ามาก มันคืออัลติสแหละ อัลติสรุ่นเก่าตัวเนี้ย เออ นี่ก็เครื่องนะครับ โอ้ อันนี้สวยมากข้างใน ข้างในสวยมากนะ ก็นี่นะครับ เงาเงาสวยๆ อืม ไปช้าๆนะ ได้ดูกัน โอเค คันนี้ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น นะครับผม ข้างในต้องบอกเลยว่าสภาพดีมาก สุดยอด สวยสุดๆไปเลย เป็นเบาะผ้านะครับ อืม สภาพเนี้ยบมากจริงๆเพื่อนๆ ก็ผมว่าเจ้าของดูแลดีมากนะ ครับผมก็รายละเอียดรถนะครับ ก็เป็นปี สองพัน ตัวสุดท้ายนะครับ หายาก ออโต้ โหมด power กระจกสองข้างไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส เสาอากาศไฟฟ้าภายในสวยครับ สีเงาทั้งคัน เครื่องเกียร์แอร์สมบูรณ์มากครับ เครื่องนี้ดูแลจอดรถในที่ร่มตลอดราคานี้ อ๋อ เขาไม่ เขาไม่แถมเลขทะเบียนนะครับ เขาบอกสลับเลขทะเบียนออกก็คือได้แค่ตัวรถ แต่ผมก็ว่า เอ่อ คุ้มแล้วนะครับ คันนี้สวยมากจริง ผมไม่แน่ใจว่าคันนี้ผมเคยลงไปหรือยังนะ แต่ว่า เอ่อ พี่ปีเตอร์นะครับ เหมือนเดิม เอ้ย ผมว่าผมลงไปแล้วนะ โอ้ ถ้าลงไปแล้วก็ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มัน มันยังอยู่ ผมว่ามันสวยดี ก็เลยเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เอ่อ ศูนย์แปดหก เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าสองห้า นะครับ ถ้ายังไม่เคยลงก็นี่เลยนะครับ ถ้าลงไปแล้วผมขออภัยด้วยนะครับ ผมไปคันต่อไปกันเลยครับ คันต่อไปเป็น Chevrolet Optra ครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก ครับผม มาอยู่ที่ แสนหกหมื่น นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ก็ Chev Optra ตัวนี้นะครับ เงินสดนะครับ พร้อมจบรถได้เจ้าของบอกครับผม ก็ภายในสวยเดิมครับผม วิ่งน้อย ดูแลดี ไม่มีชนหนัก สีสวย มีแผลบ้างตามการใช้งาน แต่เขาการันตีว่าไม่มีชนหนักนะครับ ภายในเบาะผ้าสวยๆครับ สีครีม อันนี้ผมชอบสีครีมส่วนตัวเลย ยางเดิมนะครับ เอ่อ เครื่องเกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ แอร์ระบบต่างๆพร้อมใช้งานนะครับ อ่า อันนี้เป็นสองระบบนะครับ เบนซินกับแก๊สนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้แก๊สก็ได้นะครับ โฉมนี้เขาบอกว่าติดจากโรงงานทุกคันนะครับ เป็นแก๊สมาจากโรงงานอยู่แล้ว เขาไม่ได้ไปติดเพิ่มนะ ก็นี่ครับ สภาพรถก็คือ อันนี้ข้างนอกดูสวย ยังไม่ตกรุ่นนี่นะ ผมว่า เนี่ย ดูวัยรุ่นขับหล่อๆนะ เออ อันนี้สวยๆผมไปรูปช้าๆเผื่อบางท่านดูไม่ทัน ถ้าดูรูปไม่ทันก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้เหมือนเดิมนะครับ อืม นะ ก็โอเคครับผม ผม ผมคือบางทีบางคนบอกว่าผมไปช้าคือผมดูรูปไปพร้อมกับทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ดูรูปมาก่อนนะ มันดูพร้อมกันกับทุกคนเลย ว่าเช็คว่ามันเออสภาพเป็นยังไง ผมชอบดูรถอยู่แล้วมันสนุกดีเนาะ อืม คันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ อ่า ไปช้าๆกันปึ๊บปึ๊บ อ่า ดูข้างในครับผม ข้างในก็สีครีมเดิมจากโรงงานครับ เขาบอกสภาพดีมาก เนี้ยบเนี้ยบคอนโซลไม่มีแตกครับ ไม่มีแตก ไม่มีลอก ไม่มีซีดนะครับ ก็ติดจอมาด้วยคันนี้ อืม ก็เบาะก็เดิมๆนะครับ สวยไม่มีรานะครับ แผงคอนโซลตรงนี้ก็ไม่แตก ข้างประตูก็ไม่แตกนะครับ สภาพดีมาก อืม อันนี้เขาน่าจะเป็น เป็นเต็นท์นะผมว่า แต่ว่าสภาพดีจริง อ่ะมาคันต่อไปไม่เสียเวลา โอ้ยเดี๋ยวผมลืมเบอร์โทร คันนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ครับ ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด ครับผม โอเคนะ เผื่อท่านใดอยากติดต่อก็ติดต่อไปเลยนะครับ อ่ะ มาคันต่อไปเลย คันต่อไปเป็น Honda Civic Dimension นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันหนึ่ง นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็น Civic Dimension ตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เกียร์ออโต้ ชุดแต่งรอบคันยางใหม่ แม็กใหม่ แอร์หนาวครับ เปลี่ยนจอเป็น Android แล้วครับ เปิดแผนที่ได้ มีจอใหญ่สบายครับผม กุญแจรีโมทพร้อมติดตั้งสัญญาณการขโมย คันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของเขาขายเองนะครับ มาดูสภาพรถกันเลยครับผม คันนี้เนี่ย เอ่อ เห็นวิ่งอยู่บนถนนเยอะนะ แม็กเขาแต่งมาด้วยสวยมากคันนี้ ก็ข้างหน้าเนี่ยสวยๆ ตรงนี้เขาแต่งมาเนี่ย สภาพรถถือว่าดีมากนะ จากที่ผมดู อ่า นี่เขาแต่งมานะครับ คือท่านไหนชอบรถแต่งนะครับ Civic Dimension ก็ เอ่อ ดูแลง่ายครับ ไม่จุกจิกนะ รถ Honda ก็ซ่อมง่ายอยู่แล้ว คันนี้แม็กแต่งครับผม ยางนี้สวยๆเลย สายซิ่งน่าจะถูกใจ โอ้โห ใส่เบรกมาด้วยทุกคน ใส่เบรกมาด้วยครับ สวยมาก อือหือ ข้างในนะครับ เขา เขาแต่ง เขาน่าจะคุมหุ้มเบาะนะ ผมว่าหุ้มเบาะเป็นสีแดงนะ ข้างในก็โฉม Civic นะ Dimension ใส่จอก็สวยเนี่ย เออ คือผมส่วนตัวผมชอบวิธีที่เขาจัดแอร์ตรงนี้นะ ของ ของ Dimension นะ ผมว่ามัน มันแปลกดี ไม่เหมือนใครดี อืม ก็นี่ยังสวยครับ คอนแผงข้างประตูก็ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีซีด ตรงนี้ก็คิ้วไอขอบยางนี่ก็ไม่มีหลุดไม่มีลอกนะครับ นี่ฝาเคฟล่าน่าจะเขาหุ้มบนเขาถ่ายให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ติดจอนะครับ ใช้เปิดแผนที่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ก็อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ เดิมๆนะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากตรงนี้ ก็นี่นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ หก สี่ สาม สอง ศูนย์ สาม หก สาม หก ครับผม มาอีกคันหนึ่งวันนี้แถมครับ คันนี้ครับผม Mitsubishi Lancer ซี เค ครับท้ายเบนซ์ปี สองพัน นะครับ สองห้าสี่สาม นะคันนี้ คันนี้เขาขายที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือ Lancer เนี่ยถ้าใครชอบก็จะชอบไปเลยนะแบบโอ้โหมันเท่มองแล้วมองก็เท่แล้วอะเนาะ นี่ครับ Lancer ก็สภาพสวยๆ วันนี้มีแต่สวยๆ มาให้ดูนะจริงๆเนี่ย เออมันดูดีดีอ่ะ คันนี้เหมือนรถยุโรปนะ ผมคิดว่าโฉมเนี่ยของมันสวยมาก อ่าเนี่ยหน้ายาวหล่อๆ เท่ๆนะ Lancer ก็แผงข้างครับ คือสภาพรถก็สีถือว่าสวยมาก แม็กแต่งมานะครับ อืม ก็ตัวนี้จะเขาเรียกมิซูท้ายเบนซ์ก็ท้ายมันคล้ายๆกับเอ่อเบนซ์โฉมตัว C นะครับ โอเค นี่สภาพรถนะครับ คือค่อนข้างสมบูรณ์แบบครับคันนี้นะ สมบูรณ์แบบ สวยมาก เงากริบ อืม นี่ภายในครับ กว้างขวางดู พวงมาลัยก็เท่ครับตัวนี้ อ่า นี่ครับ เบาะผ้านะครับ ภายในก็เป็นน่าจะบุกำมะหยี่ไว้ ก็ไม่มีราไม่มีอะไร แผงคอนโซลไม่ซีดไม่แตกนะครับ ก็รอยตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ดูไม่มีรอยชนหนักมานะครับ นี่ครับ Mitsubishi คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สายซิ่งนะ ก็สภาพเนี่ยค้ำก็ดู เอ่อ โครงหน้าก็ดูเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนหนักมานะครับ นี่ก็เป็นที่วางล้อสำรองนะครับ เขาไม่น่าจะใส่มานะคันนี้ ก็สวยๆนะครับ คันสุดท้ายราคา หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ่อ เบอร์โทรเขานะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะ คันนี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง ขอโทษครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สอง เก้า สาม ครับผม เป็นท้ายเบนซ์นะ เอ่อ เครื่องน้ำมันล้วนเติม อี ยี่สิบ ได้ครับ เครื่องทำมาใหม่ น้ำมันเกียร์ใหม่ สายพาน timing ใหม่ ยางดอกเต็มครับผม เก็บสีให้ใหม่ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่มีดังแม็กขอบ สิบห้า ครับผม ก็นี่นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะเอารถดีๆมาให้ดูเรื่อย ส่วน เอ่อ คือถ้าส่วนไหนที่เพื่อนๆแบบไม่ชอบดูหรือไม่อยากดู ผมคิดว่าผมแบบพูดช้าไปแบบมัน เออ ไม่ได้อยากดูอะไรเงี้ย ก็ เอ่อ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมก็จะได้เอาไปปรับปรุงนะครับ ทำคลิปให้มันกระชับให้มันถูกใจเพื่อนๆมากยิ่งขึ้นครับผม ขอบคุณครับ ฝากช่องด้วยนะครับ